สวัสดีครับท่านนายก
ครับสวัสดีครับหัวหน้าครับ
ครับ สวัสดีครับท่านสาธารณสุขอำเภอครับเจ้าหน้าที่ครับวันนี้เนี่ยเป็นโอกาสดีนะครับที่ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาเนี่ยนะครับร่วมกับทางสมาคมท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ทางการแพทย์สาธารณสุขอำเภอแล้วก็ทางหน่วยทหารเรือเนี่ยเราได้มาบูรณาการร่วมกันเรื่องในเรื่องของการดูแลนักท่องเที่ยวนะครับดูแลความปลอดภัยเรื่องกู้ชีพกู้ภัยเรื่องของการดูแลทรัพยากรซึ่งบริเวณเกาะห้าเนี่ยเป็นแหล่งทรัพยากรที่สำคัญมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นแหล่งดำน้ำที่มีความสำคัญระดับโลกนะครับแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางมาดำน้ำที่นี่เนี่ยเยอะมากนะครับแล้วก็ มีเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุขึ้น ก็มีนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราได้ร่วมมือกันนะครับร่วมมือทุกภาคส่วนในเรื่องของการบูรณาการนะครับเพื่อที่จะ ป้องกันและก็แก้ไขและก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัยในในเรื่องของการดำน้ำเรื่องของการทำงานเรื่องของทางทางทะเลแล้วก็เราได้ช่วยกันดูแลทรัพยากรที่สำคัญของของอุทยานนะครับซึ่งมีความสำคัญมากในระดับโลก วันนี้ผมก็เลยขอขอบคุณที่ทางท่านเสียสละมานะครับโดยเฉพาะท่านท่านแพทย์สาธารณสุขอำเภอแล้วก็ท่านนายกนะครับท่องเที่ยววันนี้เนี่ยผมก็อยากจะให้ชวนพวกเรานะครับพี่น้องนักท่องเที่ยวนะครับ นักดำน้ำทั่วไปทั้งหมดนะครับให้มั่นใจว่าเราเนี่ยมีการบูรณาการที่มีประสิทธิภาพนะครับเราเราจะยับยั้งเราจะป้องกันเรื่องของการประสบภัยเราจะช่วยเหลือให้ทันท่วงทีเรื่องของผู้ประสบภัยโดยเฉพาะเรามีเจ้าหน้าที่ที่มาอยู่ standby ที่ศูนย์บริการลอยน้ำที่เกาะห้า ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะตลอดสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับเรามีเรือเร็วนะครับพร้อมที่จะช่วยเหลือเรามีเรื่องเครื่อง เอ อี ดี ที่จะประจำประจำการเพื่อช่วยเหลือชีวิตได้ทันท่วงทีนะครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะ เชิญท่านนายกให้มีแนวทางอะไรพูดขอขอบคุณครับ
ก็สวัสดีครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณท่านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตานะครับแล้วก็ทีมบริหารของเจ้าที่ของอุทยานแล้วก็ สาธารณสุขอำเภอแล้วก็เจ้าที่นรพหน่วยรักษาความปลอดภัยทางทะเลนะครับวันนี้เราได้มา เยี่ยมชม โป๊ะลอยน้ำซึ่งเป็นหน่วยบริการในแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ ของเกาะลันตาครับชื่อเกาะห้านะครับอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาก็เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวและก็ ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศว่าทางพื้นที่เองร่วมกับหลายๆหน่วยงานเรามีความห่วงใยเรามีความ มุ่งมั่นที่จะดูแลนักท่องเที่ยวนะครับที่เข้ามาเยี่ยมเยียนในพื้นที่เราก็มีการเตรียมอุปกรณ์ต่างๆเจ้าหน้าที่ไว้คอย ดูแลนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมเยียนในจุดนี้นะครับก็ฝากเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศว่าถ้ามาเที่ยวลันตาแล้วก็คนลันตายินดีต้อนรับแล้วก็เราได้ เตรียมพร้อมในความดูแลท่านในหลายๆมิติในทุกมิติครับขอบคุณครับ
ท่านสาธุครับเชิญครับ
ครับผมก็ขอสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ ก็ในนามของสำนักงานอำเภอเกาะลันตาก็ต้องขอขอบคุณท่านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเกาะลันตานะครับที่ได้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยในชีวิตของพี่น้องชาวนักท่องเที่ยวทั้งหลายนะครับผมก็มาดูดูแล้วเห็นกับตาว่า เป็นที่การันตีเป็นที่สบายใจกับนักท่องเที่ยวว่า ศูนย์แห่งนี้นะครับช่วยเหลือนักท่องเที่ยวได้ได้จริงมีอุปกรณ์ ช่วยชีวิตพร้อมนะครับโดยเฉพาะเครื่อง อี ดี และเครื่อง ช่วยชีพต่างๆเป็น life support ต่างๆนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ที่ประจำที่ศูนย์นี้สามร้อยหกสิบห้าวันเขาก็ได้มีการฝึกทักษะในการกู้ชีพนะครับอย่างน้อยปีละสองครั้งซึ่งผมก็ได้สอบถามด้วยความมั่นใจว่ากับนักท่องเที่ยวได้ว่าท่านมาเที่ยวที่เกาะห้านี้มีความปลอดภัยครับก็ขอเชิญชวนมาเที่ยวนะครับเกาะห้าเรามีทรัพยากรที่สวยงามนะครับขอเชิญชวนนะครับครับ
ครับก็ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทุกคนครับโดยเฉพาะ ท่านหัวหน้าอุทยานแห่งชาตินะครับเกาะลันตานะครับแล้วก็นายกสมาคมการท่องเที่ยวเกาะลันตาหัวหน้าสาธารณสุขอำเภอเกาะลันตาครับก็กับผมก็ในนามตัวแทนของ ผบหน่วยนรขนะครับคือ รักษาความปลอดภัยทางทะเลครับกองทัพเรือนะครับก็รู้สึกนะครับวันนี้ก็รู้สึกว่ายินดีนะครับแล้วก็ เมื่อเป็นการปฏิบัติงานบูรณาการด้วยกันนะครับก็เชื่อมั่นนะครับเชื่อมั่นว่าเราจะนำพานะครับ เรือลำนี้นะครับไปด้วยกัน เป็นการบูรณาการทั้งหมดนะครับ ได้เห็นนะครับการทำงาน เป็นกระบวนการนะครับตั้งแต่ ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะครับสำหรับพวกผมนะครับก็ถือว่าเป็น พวกชุดกลางน้ำนะครับที่เราอยู่ระหว่างนะครับปลายน้ำกับอยู่ระหว่างปลายน้ำกับต้นน้ำนะครับ ก็สำหรับนกองกองทัพเรือนะครับก็เนี่ยยินดีนะครับสนับสนุนในการดูแลนะครับความปลอดภัยหรือว่าการแจ้งเหตุนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับซึ่งได้มีหมายเลขโทรศัพท์เร่งด่วนนะครับสิ่งไหนที่ยังประสานไม่ได้นะครับผมก็จะนำเรียน หน่วยเหนือขึ้นไปนะครับไม่ว่าจะการนำส่งตัวผู้ป่วยนะครับเร่งด่วนด้วย เฮลิคอปเตอร์นะครับหรือว่า อะไรที่มันรวดเร็วนะครับเพราะว่าอย่างน้อยนะครับนรนรขก็ยังมีสนามฮอนะครับที่รับส่งนะครับซึ่ง ก็ยินดีนะครับก็หวังว่านะครับขอเรียนเรียนเชิญนะครับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะจะเป็นชาวไทยชาวต่างชาตินะครับนะพวกผมนะครับกองทัพเรือขอการันตีนะครับว่านะความปลอดภัยนะครับของ พื้นที่บริเวณนี้นะครับก็ถือว่านะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเตรียมพร้อมนะยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับสามร้อยหกสิบเก้าวันนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ